وين أيامنا وين وين قضيناها، راحت بغمضة عين، يا محلى ذكراها.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติ ความเมตตา ความปราณี ความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบกับท่านพี่น้องที่กำลังรับชมรายการผู้ก่อตั้งพบพี่น้องมุสลิมของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เอ่อ เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ พี่น้องเช่นเดิมนะครับยังเป็นเทปอยู่เหมือนเดิมเป็นเทปเพราะว่าณวันนี้เนี่ยเสาร์ตอนเช้าเนี่ยผมอยู่ที่ภูเก็ต ผมเดินทางจาก กรุงเทพ เมื่อวานนี้คือวันศุกร์คือเมื่อวานนี้เพื่อที่จะมาตรวจเรืออีกครั้งหนึ่งโดยพาคุณชุกตและก็ ยีสม ให้มาดูเรื่องเรือที่จะต้องออกเดินทางไป แล้วก็ให้มาพบกับไตเรือกับตันเรือเพื่อที่จะคุยและก็สอบถามรายละเอียดในการเดินเรือที่จะออกเดินทางไปวันที่ตามกำหนดพี่น้องยี่สิบห้าแต่สงสัยจะต้องเลื่อนอีกนิดหน่อยเพราะได้ยินข่าวว่า เอ่อเรือจะไปขึ้นคานเนี่ยหลังจากอีกสัก สี่ห้า วันก็ต้องดูว่าขึ้นคานแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างถ้าทุกอย่างเรียบร้อยดีก็พี่น้องไม่เกินยี่สิบวันก็คงจะจะทนเดินทางไปก็ประมาณช้าไปประมาณยี่สิบวันก็ช้าอยู่เรื่อยๆเรื่องเป็นเรื่องการจัดการของอัลลอฮ์แล้วครับเพราะว่าผมก่อนที่จะไปก็มาดูทีหนึ่งแล้วและกำหนดว่ายี่สิบห้าจะเดินทางไป เรือจะเริ่มออกไปเพื่อที่จะไป โบซาโซประเทศปุนแลนด์ประเทศโซมาเลีย พี่น้องจากรายงานถ้าพี่น้องจำได้ผมเนี่ยสองอาทิตย์ที่แล้วเสาร์ที่แล้วก็ออกเทปเสาร์ก่อนนู่นก็ออกเทปเพราะว่าผมเดินทางไปที่ประเทศโซมาเลีย ประมาณวันที่หก ผมออกจากกรุงเทพวันที่หก แล้วก็ไปถึงโบซาโซวันที่เจ็ด ก็ไปดูเรื่องโรงแรมเรื่อง เอ่อเรือเรื่องท่าเรือความลึกของท่าเรือแล้วก็ไปอีกเมือง สองสาม เมืองจริงๆแล้วแผนงานคือไปหกเมืองแต่ไปไม่ครบครับไม่ไหวจริงๆพี่น้องลำบากจริงๆเดี๋ยวผมมาเล่ารายละเอียดให้ฟังทีหลังแต่ณวันนี้ แจ้งให้พี่น้องทราบว่าผมเดินทางออกไปวันที่หก กำหนดที่จะกลับมา ออกจากโบซาโซเนี่ย วันที่สิบสาม แล้วก็มาถึงดูไบวันที่สิบสามอยู่ดูไบคืนวันที่สิบสี่เดินทางกลับมาถึงวันที่สิบห้าแต่ flight ของวันที่สิบสามนั้นยกเลิก เพราะมีผู้เดินทางอยู่คนเดียวคือผม เมื่อเขายกเลิก flight ผมก็ต้องรออีกสองวันก็คือธรรมดาต้องเดินทางวันศุกร์วันที่ศุกร์ที่สิบสาม เขาให้ไปเดินทางวันที่สิบ หกก็คือเลื่อนไปอีกสามวันก็ต้องอยู่ต่อแล้วกลับมาอยู่ที่ดูไบ แต่อัลฮัมดุลิลละห์ดีนะครับพี่น้องเพราะว่า ไอการยกเลิก flight นั้นทำให้งานของผมในการดูแลเรื่องโรงแรม ได้กระชับมากขึ้นได้มีการวางแผนเรื่องโรงแรมได้มีการ ให้คนคือสถาปนิกออกแบบเพื่อที่จะ ทำ reception หรือที่แผนกต้อนรับของโรงแรมให้สมบูรณ์แบบที่สุดผมก็ได้มีเวลาเข้าไปตรวจสอบเข้าไปดูโรงแรมเข้าไปวางแผน ต่างๆอีกครั้งหนึ่งก็คือตึกที่พี่น้องจะเห็นหลังจากที่ผมอธิบายให้พี่น้องฟังเนี่ยนะครับพี่น้องจะเห็นตึกพี่น้องจะเห็น ห้องต่างๆบริเวณต่างๆสวยงามมากจริงๆพี่น้องพี่น้องเชื่อไหม ผม เช่าโรงแรมหลังนี้ สามสิบปีตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าเช่าเดือนละแค่แสนบาทคือ สามพัน เหรียญพันสามเหรียญก็ประมาณสาม หนึ่งแสนบาท ต่อเดือน ได้ condition มาดีแบบนี้นะครับ เช่าเริ่มเช่าเนี่ยจ่ายเขาจ่ายเงินเดือนเขาค่าเช่าเนี่ยหกเดือนล่วงหน้า เขาให้ grace period ซึ่งแปลว่าไม่เก็บค่าเช่าเนี่ยอีกหกเดือนนั่นหมายความว่าวันที่สิบห้าเดือนหน้าผมจะไปอยู่ที่เมืองโบซาโซปุนแลนด์อีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมที่จะไปจอดต้อนรับเรือที่เราจะเดินทางไปถึงแล้วก็มีจะมียีสม จะมี ชูโกต จะไปร่วมด้วยเพื่อที่จะไปดูรายละเอียดและศึกษางานเพราะขณะนี้เรื่องเรือแม่ผมได้มอบให้ยีสมและคุณชูโกตให้ดูแลเรื่องการซื้อเรือการเตรียมเรือการจัดเตรียมเรือเตรียมเรือต่างๆเรือแม่นะครับเพื่อที่จะขนของจากประเทศไทยไปไว้ในศูนย์การค้าของเรา ในตึกชั้นล่างนะครับแล้วก็ดูเรื่องเรื่องเอ่อเรือต่างๆเรื่องของต่างๆแล้วก็จะให้ดูแลเรื่องทราย เอ่อเขาเรียกบ่อทรายที่พังงาซึ่งผมคุณ ยีวะยีสมแล้วก็คุณชูโกตจะเดินทาง ไปวันที่ยี่สิบเอ็ดก็คือวันศุกร์คือเมื่อวานนี้นะครับพี่น้องผมเดินทางมากับทั้งสามท่านทั้งสามคนมาที่ ภูเก็ตซึ่งมาดูเรือแล้วก็จะมาดูบ่อทราย แต่วันนี้ผมเกริ่นให้พี่น้องทราบแจ้งให้พี่น้องทราบว่าเรื่องโรงแรมที่โบซาโซเราเซ็นมาว่าตกลงเรียบร้อยแล้ว เตรียมสัญญาเพื่อเดินทางกลับไปเซ็นอีกครั้งหนึ่งเซ็นสัญญาทุกอย่างจะเรียบร้อยหมดนะครับจะกลายเป็นทรัพย์สินหรือว่าจะเป็นสิทธิ ตึกนี้จะเป็นสิทธิของมูลนิธิฮัมซะห์ไปสามสิบปี เงินเดือนค่าเช่าเดือนละ หนึ่งแสน บาทพี่น้องลองคิดดูรายได้ต่างๆที่จะเข้ามาผมจะทำศูนย์การค้านะครับเล็กๆก็คือเขาเรียกซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับจะเรียกว่า ที เอ็ม ที วี Mart and Supermarket นั่นคือข้างล่างนะครับแล้วก็ชั้นบนมีอยู่มีอยู่ยี่สิบสี่ห้อง จะชื่อโรงแรมว่า Hotel Hamza โรงแรมฮัมซะนะครับแล้วก็ข้างบนจะ สร้างขึ้นมาอีกเป็นห้อง ออกกำลังกายเขาเรียกว่า gymnasium ยิมนะครับเพื่อที่จะเอาระบบยิมเข้าไปลงทั้งหมดแล้วก็หวังว่ารายได้จากยิมนั้นน่าจะอย่างน้อยวันละพันเหรียญ พันเหรียญก็คือ สามหมื่นสามพัน นะครับพี่น้อง สามหมื่นสามพัน จะมีผู้ลงทุนก็คือเจ้าของ อุปกรณ์ออกกำลังกายนี่ครับเขาจะมาร่วมมือกับเราเอาของไปแล้วส่งคนไปอยู่ที่โรงแรมเนี่ยแล้วก็ที่ห้องยิมเนี่ยก็จะไปฝึกจะไปให้การเขาเรียกไปเทรนคนที่จะมาออกกำลังกายพี่น้องยิมจะเป็นยิมอันแรก ของโบซาโซ ของปุนแลนด์เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนจะมากินอาหารคนจะมาช้อปปิ้งแล้วคนจะมาออกกำลังกายกับกับโรงยิมของเราน่าจะเป็นรายได้ที่มองเห็นพอสมควรนะครับผมขณะนี้ต้องการผู้จัดการคนหนึ่งนะครับแล้วผู้ช่วยผู้จัดการอีกคนหนึ่งเพื่อที่จะดูแลทั้งยิมทั้งโรงแรมและศูนย์การค้าก็เชิญชวนพี่น้องใครมีประสบการณ์ติดต่อทาง ที เอ็ม ที วี นะครับเดี๋ยวดูเรื่องของโรงแรมที่ผมไปดูแลมาแล้วไปจะไปเซ็นสัญญาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตามแผนที่ได้ได้วางไว้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำลาว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมพี่น้องผมขณะนี้มายืนอยู่หน้าสถานที่ตรงนี้เป็นตึกนะครับประเดี๋ยวจะให้พี่น้องดูภาพนี้ตอนนี้ผมกำลังจะนับว่าข้างหน้าเนี่ยมันกว้างเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเดินนับให้พี่น้องดูผมผมนับทีนึงแล้วครับประมาณสี่สิบเอ่อโทษทีสามสิบแปดเมตรเดี๋ยวผมนับอีกทีนึงเดี๋ยวค่อยๆถ่ายไปนะครับ อ้าวพี่น้องเที่ยวนี้ผมเดินได้สี่สิบหกก้าวก็น่าจะเป็นสักสี่สิบเมตร เดี๋ยวออกไปดูตึก ตึกหลังนี้แหละครับพี่น้องที่เราจะเช่า แล้วก็เอามาข้างบนเป็นพี่พี่น้องจะเห็นข้างบนนะครับ มีช่องหน้าต่างทั้งหมดมียี่สิบสี่ห้อง ข้างล่างเป็นห้องโถงใหญ่กว้างมากเลย จะเอามาใส่ขายของ
يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن.
ทางเข้าเพื่อที่จะ ขึ้นไปดูโรงแรมแล้วร้านอาหาร เดี๋ยวผมเดินไปจะเดินไป ข้างหลังก่อนดูว่าความกว้างของข้างหลังนั้นเป็นมากน้อยขนาดไหนนะครับ ยังไม่มีโรงแรมฮัมซะห์ก็ได้นะ ไม่แน่ใจเดี๋ยว ในอนาคตต่อไปว่ากันอีกทีหนึ่ง สลามอะลัยกุม อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์นี่คือข้างหลังนะพี่น้อง ตึกมันจะอยู่ข้างนี้ตอนนี้ผมยืนชี้ตึกนี้อยู่ข้างหลังนี่คือสวนที่มีภาพกว้างอยู่มีต้นไม้มีสวนซึ่งถ้าหากในอนาคต เราจะทำเป็นสวนอาหารหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะสร้างตึกตรงนี้อีกตึกหนึ่งสักหกเจ็ดสิบห้อง แล้วทำโรงแรมให้สวยมากๆเลย และนี่คือสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเมื่อเปิดเป็นร้านอาหารในสวนก็ได้ณขณะนี้แต่ว่า ในอนาคตต่อไปถ้าเราซื้อมีโอกาสซื้อหลังนี้เราก็อยากจะซื้อเลย แต่ขณะนี้จะเริ่มเช่าก่อนนะครับประมาณสักใช้เวลาประมาณสักห้าปี หรือสิบปีแล้วก็ช่วงนั้นเราก็ค่อยๆคุยแล้วก็จะซื้อเป็นของมูลนิธิฮัมซะห์เลยนะครับข้างหลังมีเครื่องปั่นไฟอยู่ข้างหลังนะครับ เครื่องปั่นเครื่องปั่นไฟ this
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي.
generator here นะ พี่น้องระบบไฟฟ้าที่ปุนสแลนด์หรือว่าโบซาโซนี้ไฟไฟยังไม่พอนะครับโอกาสที่จะสร้างโรงงานไฟฟ้าเพื่อเอามาขายให้กับรัฐบาลของโบซาโซนี่ก็สูงมากนะครับแต่ว่าเมื่อไฟไม่พอก็ต้องมีเครื่องปั่นก็นี่สำหรับโรงแรมหลังนี้เขาก็มีเครื่องปั่นไว้ไว้ข้างหลังเครื่องปั่นไฟพอไฟตกหรือไฟขาดปุ๊บเครื่องปั่นไฟก็จะทำงาน ระบบไฟฟ้าต่างๆก็จะเดินงานต่อไป ผมเห็นแท้งน้ำกำลังจะสร้างนะครับ อ่า water tank right ผม ข้างบนนี้กำลังจะทำทำแท่งแท่งน้ำก็แสดงว่าหากเราทำแท่งน้ำเสร็จนี่ก็คือจะแหล่ง supply ของน้ำแล้วครับที่จะใช้ในโรงแรม ในอนาคตต่อไปอินชาอัลลอฮ์ครับ
واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله
หากจะเหมาะสร้างขยายตรงนี้ออกมาหน่อยหนึ่งแล้วทำเป็นที่เป็นล็อบบี้แล้วก็เป็น
ولحفظ
reception เสร็จแล้วถึงจะเดินเข้าไป เข้าไปในห้องนี่คือวิธีการนะผมมองแล้วเนี่ยต้องสร้างตรงนี้ออกมาแล้วทางทำบันไดขึ้นให้สวยทั้งสองข้างเลยแล้วก็เดินเข้าไปที่ reception พอจะต้องก่อสร้างเพิ่มนิดหน่อยเพื่อที่จะเป็นห้องห้องล็อบบี้แล้วก็ที่ต้อนรับแขกที่จะมาเช็คอินนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการให้พี่น้องเห็น ภาพจากมุมนี้ไปถึงมุมนู้นใช้ตังคงไม่กี่ตังค์แหละครับอินชาอัลลอฮ์ครับยืนอยู่นะครับต้นไม้เหล่านี้คงจะต้องถูกออกไปสักชุดหนึ่งก็เพื่อที่จะ ทำทางขึ้นพอรถเข้ามานี่นะครับพี่น้องพอ รถเข้ามาส่งแขกก็มาเป็นลานจอดรถตรงนี้ถ้าหากเราจะรื้อออกทั้งหมดแล้วก็เป็นลานจอดรถ แล้วก็มาขึ้นโรงแรมเข้าทางหลังนี้ น่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดนะครับ
الله من أول بسم الله للختم وللرضوان.
Because I think we can make reception, make one floor นะ
رحمن يا رحمن
walk, right? Is a tank นะ
يا رحمن
The pump is here.
Uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an.
Ah uh, uh. ครับ
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل، لمحمد عن جبريل، من رب العرش دليل للعالم والإنسان. تكبير تكبير للحافظ وهو صغير.
เขาบอกว่าความจำเป็นที่จะมี security guard นั้นไม่จำเป็นนะครับแต่ว่า ซาอีดอิบราฮิมบอกว่า ดูแล้วมันเท่ดี ก็เลยจัดระบบสามท่านนี้มาให้นี่คือ สามท่านนี้ก็จะดูแลจะดูแลผมกับซาอีดกับทีมงานที่จะไปเมืองต่างๆนะครับก็นี่คือความปลอดภัยขึ้นอยู่กับทั้งสามคนนี้นะครับแล้วก็เราจะจะอยู่กับผมจนกว่าวันเดินทางกลับเลย ถามจริงๆแล้วความปลอดภัยตรงนี้เป็นยังไงพี่น้องไม่น่าเป็นห่วงผมดูแล้วว่าเดินทาง ดูแล้วก็มี security guard เยอะนะครับแต่ว่า เหตุร้ายอะไรจริงๆแล้วยังไม่เคยได้ยินแล้วก็ไม่ได้เห็นเลย ก็ไม่เป็นไรเมื่อระบบบอกว่าให้มี security guard ผมก็จัด security guard สามคนนะครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าเดี๋ยวจะให้ถ่ายไปเลย อ่ะ his name all security name is S P U S P U Special Protection Unit Alhamdulillah อ่า security นี่มาจาก S P U Special Protection Unit Alhamdulillah very good นี่คือคนที่เขานี่คืองานแล้วเขาได้งานทำครับพี่น้องจริงๆแล้ววิธีการสร้างงานชนิดหนึ่งความปลอดภัยนั้นมีไหมมีอยู่แล้วแต่ว่าขณะนี้คืองานของเขาคือรายได้ที่จะได้สตังค์เลี้ยงชีพของเขาด้วยผมก็ยินดีว่าเออมีส่วนหนึ่งในการที่เขามีรายได้ แล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปโรงแรมต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ เป็นทางบันไดขึ้นนะครับผมจริงๆแล้วหาทางขึ้น อันนี้มันน่าที่เขาทำไว้ คงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่านี่เข้าทางหลังมันดูแล้วมันไม่ใช่เดี๋ยวต้องหาวิธีเปลี่ยนแปลงดัดแปลง ตึกเหล่านี้นะครับพี่น้องตึกตรงนี้ สองชั้น มีห้องพักยี่สิบสี่ห้องมีห้องอาหารเดี๋ยวผมกำลังจะเดินไปที่ห้องอาหารนะครับนี่คือทางขึ้น พี่น้องเมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่ไฟไม่มีนะครับเขาก็ไปปั่นเครื่อง ติดเครื่องแล้วก็ ไฟขึ้นแล้วนะครับอันนี้จะเป็นร้านอาหารแหละครับ เป็นร้านอาหารอินชาอัลลอฮ์
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. الله الله اللهم اجمعنا بكتابك وانفعنا
นี่ก็น่า
واجعله
this is น่า this is the delivery delivery room น่าจะเป็นห้องครัวแล้วครับพี่น้อง มีห้องครัวมีผมเห็นอะไรอยู่เนี่ย ที่ทำน้ำเย็น ที่ทำน้ำเย็นอันนี้ที่ ล้างต่างๆก็น่าจะเป็นห้องครัวพี่น้อง เดี๋ยวผมตาม ตามมาพี่น้องนี่น่าจะเป็นตู้เย็น อ่าโอเคอันนี้น่าจะเป็นห้องครัวเพื่อที่จะหุงอาหารแต่ผมยังมอง ผมยังมอง ไอ้ตัวดูดควันยังไม่มีอาจจะเป็นห้องที่จัดเอามาให้เฉยๆนะครับเอามาวางอาหารหรือว่าวางถ้วยจาน แล้วเอาถ้วยจานเอาไว้ข้างนอก refrigerator นะอ่าอ่า เอ่อ kitchen kitchen
وهدى أبدا وما.
ครับ This is a toilet. พี่น้องนี่คือห้องนะครับ ซึ่งคงจะต้องมีการปรับปรุงนะครับเรามีเตียงมาวางไว้ให้ ห้องนี้ถ้าหากทาสีใหม่ทำอะไรใหม่ก็น่าจะดูดีน่าจะดูดี หรือว่าใส่ฝ้า เป็นดาวไลท์อะไรขึ้นมาเดี๋ยวลองดูกันอีกทีลองปรับปรุงกันอีกทีนึงนะครับ แต่ห้องนี้น่าจะดูดี น้องเล็กอันนี้ห้องเล็ก คือระบบจัดห้องผมคิดว่าเขายังไม่ชำนาญ
Single room.
อ่า นี่คือทางหน้าถนนแหละครับอันนี้ถึงหน้าถนนทางนู้นมีมีมีเป็นภูเขา เอ่อผมรู้สึกว่ามหาวิทยาลัยที่เราเคยไปมาอยู่แถวๆน่าจะเป็นมหาวิทยาลัยพี่น้องอันนี้เป็นเมืองที่จะต้องเกิดใหม่นะครับอินชาอัลลอฮ์ Yeah, we go upstairs. เดินที่จะเข้าห้องอีกจำนวนหนึ่งซึ่งผมดูสภาพแล้วก็ แอร์มันอยู่ตรงนี้น่าจะร้อนต้องหาวิธีแก้ไข Can go upstairs? อ่าโอเค นี่คือพี่น้องอันนี้ทางขึ้นไปข้างบนได้นะครับเดี๋ยวไปดูดาดฟ้าเดี๋ยวไปดูดาดฟ้า
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن.
You see aircraft? Where? พี่น้องนั่นอยู่สนามบินนะครับ ที่ผมชี้มือไปนู่นพี่น้องมองเห็นลิบๆนู่น มีเครื่องบินจอดอยู่ แล้วมีหมู่บ้านจัดสรรพี่น้องเห็นไหม หมู่บ้านจัดสรรเต็มไปหมดเลย นี่แหละครับสิ่งที่เราอยากจะได้ หรือบอกแบบนี้นี่แหละครับสิ่งที่อัลลอฮ์จัดให้ อัลลอฮ์ต้องการให้เรามีโรงแรมอยู่ที่นี่นี่พี่นี้พี่พี่ พื้นที่ข้างบนนี้สามารถที่จะต่อห้องออกมาได้พี่น้อง เดี๋ยวเราจะดูระบบว่ามันจะทำยังไงได้ หากข้างบนนี้มีได้อีกสัก สิบห้าห้องแล้วทำให้สวยเลยนะครับ พี่น้อง อย่างที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังแล้วครับห้องหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญห้องหนึ่งสองร้อยเหรียญ อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราจะพยายามทำให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับ ดูภาพเห็นวิวแล้วสวยจริงๆบางทีก็ดูเหมือนมักกะนะ ผ่านผ่านจะเป็นภูเขาที่ไม่มีต้นไม้ ภูเขาที่ไม่มีต้นไม้แต่ดูรอบๆ You go all over เดี๋ยวให้พี่น้องดูวิวทั้งหมดรอบตึกหลังนี้นะครับ
قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن يا رحمن.
ผมคงจะต้องพาช่าง ที่มีฝีฝีมือดีๆมาดูแล้วก็ทำข้างบนนี้ขึ้นไปอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่ลิฟต์ ให้สามารถที่จะขึ้นมาได้เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นตัวดึงดูดพอสมควรเพราะว่าผมผ่านมาหลายที่แล้วในเมืองนี้โบซาโซยังไม่เห็นลิฟต์เลยนะครับเพราะงั้นหากใช้ลิฟต์เนี่ยมันน่าจะเป็นวิธีการดึงดูดให้คนต่างชาติ และคนที่นี่เห็นว่ามันทันสมัยนะครับ ก็การใช้ลิฟต์ผมว่าบางทีเดินขึ้นมาสามชั้นนี่ก็ไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าจะใส่ลิฟต์เข้าไปเอาลิฟต์แก้ววางไว้ข้างหน้าแล้วก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยผมว่าโอกาสสูงมากนะครับโอกาสที่จะ ให้คนต่างชาติหรือว่าคนแถวนี้ที่มีสตังค์มาใช้บริการที่นี่นะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ พี่น้องนี่ทะเลนะพี่น้องเห็นหรือเปล่า พี่น้องลองมองไกลๆเนี่ยหลังจากหมู่บ้านแล้วเนี่ยจะมีพี่น้องเจอทะเลทั้งนั้นเลยนะครับผมยืนอยู่ตรงนี้พี่น้องเห็นว่าผมผมเนี่ยมันปลิวนะนั่นคือทะเล อาอากาศทะเลเข้ามาอากาศขนาดนี้แดดร้อนนะครับแต่ว่าไม่ไม่มีเหงื่อเพราะอากาศมันแห้ง แล้วก็ความเย็นก็ยังมีอยู่อากาศเย็นชายทะเลเข้ามานะครับพี่น้อง ผมว่าอีกสักสิบปีข้างหน้าหากพี่น้องมาตรงนี้นะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมหาศาลเลยอินชาอัลลอฮ์ผมดูแล้วโอกาสพัฒนาที่เมืองนี้โบซาโซนี้เป็นเมืองที่มีความสงบมากนะครับ แตกต่างกับเอ่ออะไรล่ะเขาเรียกอะไรเมืองหลวงของเขาอ่ะชื่อจูความปลอดภัยหรือว่าความสงบนั้นแตกต่างกันนะครับผมได้ผมได้ยินว่า โมกาดิชูนั้นความปลอดภัยยังน้อยกว่าที่นี่นะครับโบซาโซโบซาโซเป็นเมือง ชายทะเลเป็นเมือง ท่า ความสงบมีมากครับมีมากครับไม่ต้องกลัวไม่น่ากลัวเลยครับเสาบังมัสยิดขึ้นเต็มไปหมดแล้วนะครับ หากมองเสาบังมัสยิด that is a มัสยิด tower นะ อาซาน tower มีมัสยิดทั่วไปหมดเลยครับที่นี่ที่นี่ประเทศประเทศนี้พี่น้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมุสลิม
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي.
الله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله
Ah, the floor is good already.
للختم وللرضوان.
Can we make measurement?
رحمن يا رحمن بمجني يا رحمن
How big is this area? How many? เอ่อพี่น้องเดี๋ยวผมวัดอีกทีนึงแล้วกัน
أصبقي ما
ผมเดินอีกทีนึงนะ เซมนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ด สามสามสามสิบสี่ เอาหน้าประมาณ สามสิบสี่เก้านะครับน่าจะเป็นสักสามสิบสองเมตร เดี๋ยวผมเดินจากข้างหลัง ผมเดินจากข้างหลังไป ถึงข้างหน้าเลยนะครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่ เท่ากันเลยพี่น้อง สามสิบสองคูณสามสิบสอง คำดุลิลละนี่แหละครับตรงนี้แหละพี่น้องจะเป็นที่เราวางของที่เอามา จากประเทศไทยจากมาเลเซียจากเมืองจีน แล้วก็เอามาวางระบบตรงนี้นะผม คิดว่าตรงนี้เริ่มทำร้านอาหารก่อน อาหารส่วนหนึ่งขายพิซซ่าขาย ดิมซัมขายพวกอาหารจีนอาหารไทยอาหารสามสมุทรอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น department store เดี๋ยวจัดให้ดี จัดให้ดีน่าจะเป็นเอาของทุกของประเทศไทยเอามาขายหรือว่าของมาเลเซียของเมืองจีนของประเทศไหนก็แล้วแต่ที่เราจะเอาเรือขึ้นเรือมานะครับ พี่น้องผมดูแล้วการปรับปรุงใช้ เงินข้างล่างนี่ใช้เงินน้อยมากเลยนะครับเพราะสมบูรณ์จริงๆทาสีใหม่ติดแอร์ให้เย็นเฉียบอินชาอัลลอฮ์น่าจะเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการเริ่มต้นในการทำค้าขายนะครับก็ดูอาว่างานทริปนี้สำเร็จนะครับผมจะเซ็นสัญญาในไวๆนี้แหละครับแล้วก็จะเริ่มผมเนี่ยต้องการแล้วผู้จัดการทางร้านอาหารผู้จัดการโรงแรมและผู้จัดการที่ Department Store ด้วยนะครับพี่น้องใครที่มีความสามารถคิดว่า one three in one อยู่ที่มีความสามารถทั้งหมดนี้แล้วติดต่อที่ เอ็ม ที วี เลยนะครับติดต่อผมที่มูลนิธิฮัมซะห์หรือว่าที่ทำงานหรือว่าที่ เอ็ม ที วี นะครับเชิญนะครับ
وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجني يا رحمن Osbakoj majo dushu Napolni majo srce Nauči me قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا.